ตัวนี้ ที่เป็นรูปคล้ายๆไหไอ้คล้ายๆโอ่งเนาะมี ไอ้เขาเอิ้นหยังเนาะมีอันปากขึ้นมาหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ไหใหญ่เลยตัวนี้เพราะแอบคือ ลงไปเทียบเบิ่งดูยืนเทียบเบิ่งดู โอ้ยท่วมหัว
รู้สึก
ทั้งใต้นี่ยังฝังดินอยู่ได้พี่น้อง
ว่าใหญ่กว่าหมู่ที่สุดบรรดาไห
ใหญ่กว่าหมู่ เพราะว่าบ่าวผู้พาหน่อยเบิ่งจุดที่2จุดที่3ก็ยังบ่ใหญ่ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เนี่ย ไอ้ที่ว่าเป็นร่องรอยเป็นรูหม่องนี้เนาะพี่น้อง
ถือว่าสมบูรณ์
น่าจะเป็น สะเก็ดระเบิดพี่น้องเลย ที่ว่ากระเด็นมาใส่ก็ยัง ถือว่ายัง คง ความแข็งแรงไว้อยู่เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นปากคือกันเนาะ